วันนี้เราไปไหนกันครับวินนี่
วันนี้เราจะไป Khaoyai กันครับ แล้วก็สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับเราเอง FunLike CH ครับผม
อ๋อ
คนข้างๆนี่คือแม่ผมนะครับผมไม่ต้องแปลกใจไป
<laughs>
เฮ้
แล้วถ้าวันข้างหน้าเรามีคนอื่นมานั่งอีกเหรอครับ
เอิม
อืม <laughs> เราจะข้ามเรื่องนี้ไป
ผม
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะ
วันนี้เหรอครับ
ต้องให้แม่บอกไหมเพราะว่าแม่เป็นคนคิดโปรแกรมนี่
ใช่ต้องให้แม่บอก โปรเกม
จะบอกว่า <laughs> แม่ลืมว่า ทอสคาน่าเหรอที่แรก
อ๋อใช่เราอะยังไม่เคยเข้าไปกินกาแฟที่ทอสคานาเลยเขาบอกว่า
แต่ว่าเราจะพักที่ paco
อืม
Khaoyai นะจ๊ะ
เพราะว่าวันนี้แบบป้าเตรียมเซิร์ฟสเก็ตมาด้วย นี่ ว่าเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยนะ
ทุกคนเอาความจริงนะ
ครับ
ไม่ต้องกินกาแฟหรอก
ทำไมอะครับ
กาแฟอยู่นี่ ยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้กินเลยเพิ่งแวะเซเว่นมา
<laughs>
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องแวะหรอก
เรากินได้หลายที่เรากินได้หลายแก้ววันหนึ่งมันก็เหมือนกับหนูกินข้าวหนูก็กินได้หลายครั้งใช่เปล่า
ไม่มันจะไหวหรอ
ไวที่ป๊าป๊าชอบกินป๊าป๊าก็จะกิน อันนี้ก็คือ True Coffee
อันนี้ก็คือ ผมแน่เลย
Amazon
อันนี้คือ Light Coffee Honey ดีต่อสุขภาพจ้า
อเม ซอน
กินเราไม่อ้วน
กาแฟลาเต้ True Coffee อร่อย ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะ แต่ว่าอร่อย
เดดวิวก็อะไรกันนะ
ง่วงนอนแล้วน่ะกินกาแฟแล้วก็ง่วงนอน อะไร
ต้องกินอีกเหรอ
จะกระ
ป๊าป๊าโดนทากกัดตรงเนี้ย
ท่าคืออะไร
อ้าวไหนบอกว่ามันไม่ขึ้นมา
ขึ้นตาเลยวันนั้น
เออ
ถ้าเป็นยังไงเหรอ
ทากหรือทาส
ถ้า
เห็นไหมเห็นตุ่มไหม
อืม
เยอะมาก
โดนกัดไหมลูก
ทากกี่ตัวเนี่ย
ประมาณ100 กว่าตัว ป๊าก็บอกว่าเออ
ถ้าเป็นยังไงอ่ะ
กัดเลยกัดเลย
คล้ายๆกับ
นอน
คล้ายๆปิง
หนอนเออปิง
ไม่เหมือนหนอนมันเป็นตัวดูดอยู่ตรงเนี้ยแล้วตัวมันก็ยาวๆขึ้นมาก็ดิ่ง มันก็จะคอย
มันแล้วมันมาจากไหนอ่ะ
มันก็อยู่ในป่าไงลูกอยู่ในป่า
ลูกบอกว่าทำอะไรในป่า
ที่มีก่อน ก็ป๊าไปถ่ายรูปไง
เอา มันอยู่ในป่าเหรอ
ใช่ครับอยู่ในป่าแล้วทีนี้ฝน
นั่นก็แปลว่านางงามเขาก็ไปโดนทากกัดด้วยสิ
ใช่โดนทุกคนครับแต่ว่าเราใส่ถุงกันทากมันก็ไปเกาะในถุงกันทากมันก็มุดเข้าไปในรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเข้าไปในรองเท้ามันก็ตายบอกว่าอ๋อรองเท้าผมเหม็นงั้นเถอะ คือ เขาบอกว่าอายุเขาสั้นมากถ้าเขาไม่ได้ดูดเลือด
อ้าวแต่เขาดูดเลือด
ถ้าเขาดูดเลือดเขาจะอยู่ได้เป็นปีเลย ถ้าตัวเล็กๆอ่ะเวลากัดเราอะครับ เราจะเจ็บเหมือนมดกัด แต่ว่าถ้าตัวใหญ่เราจะไม่รู้สึกเลย เขาจะมีวิธีในการดูดเลือดเราแบบไม่รู้สึก
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พักแล้วครับผม ก็ ดูสิฮะ อากาศ ฝนตก กันสั่น โอเคทุกคน ตอนนี้ เราก็จะมาดูห้องพักกันดีกว่า B105 B105 ครับทุกคน นี่ ทุกคนนี่ไง
ถึงแล้วครับ
ไปกับใคร ไม่มีทีวีด้วยเอาทีวีอยู่นี่
ตอนนี้ เราจองไว้แบบ3ที่นอนนะครับ
ทุกคน
ก็จะมี อันนี้เป็น2ที่
โอ้สูงมากเลยฮะ
แล้วก็อันนี้อีก1ที่ นี้ก็จะเป็นเหมือน
ไม่มีความเด้งเลย
ออกแนวแบบเป็นคอนโดอะไรอย่างนี้ครับ
วินเทจ
นี่ครับ โอ้โห ก็กระทัดรัด
โอ้โหคน
ห้องพักกระทัดรัดนะครับ
ดู
แต่ว่าก็ดู
ความสูง
สะอาดใช่ไหมครับลูก
ความสูง
ความสูงสูงมากเลย ถ้าวินนี่ตกก็แย่เลยนะเนี่ย
หัวแตกโอ้โห
เพราะว่าวินนี่นอนดิ้นมากใช่ไหมลูก
เสียวอ่ะมันแคบด้วยอ่ะ
ไหนวินนี่พาชมห้องน้ำหน่อยสิ
โอ้โหห้องน้ำห้องชัดผม นี่ครับทุกคนนี่คือห้องน้ำไม่มีการเบิร์นนะครับผม อย่าถ่ายผมด้วยนะตลอดนะแบบ อย่าถ่าย ขอร้อง แล้วอาหารเช้าเราก็กินที่นี่เหรอฮะ เฮ้ย
เราโชคไม่ค่อยดีครับฝนตก แต่ว่าก็จะพาทุกคนมาดูสถานที่นะครับ นี่คือ paco นะครับ Khaoyai นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้เลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ แล้วก็อาหารเช้า เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน นี่นะครับจะเป็นโซนอาหารเช้า โอ้ถ้าฝนไม่ตกนี่คงจะแบบว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะ อดไป ถ้าตอนเย็นๆนะครับ ถ้าแดดออกฝนหยุด เราน่าจะได้มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับที่ เราเล่น pump track ที่นี่ชื่อว่ามะลิ pump track นะครับ
สวัสดี สวัสดีทุกคน ตอนนี้ตอนเช้าแล้ว คือเมื่อวานนี้เราไม่ได้อัดเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
ฝนมันตกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้ว
แต่ว่า ใช่เช้าแล้ว
ตอนนี้เราจะไปกินอาหารเช้ากันนะครับ
ครับผม
ห้องของเราอ่ะ อยู่ใกล้อาหารเช้ามากวันนี้เปิดดูซิเปิดบ้านไปเลย
นี่
เนี่ยครับ อ๋อเนี่ยครับ
เดินออกทาง
อาหารเช้าอยู่แค่ตรงนี้เองครับทุกคน ฝนหยุดแล้ว วันนี้ถ้าฝนหยุดนะดินี่บอกว่า จะขอไปขับโกคาร์ทใช่ไหมครับ
ทุกคนมากินข้าวกันครับ ทุกคนตอนนี้เราถึงสนามโกคาร์ทกันแล้วมาเล่นกันเลย
ไป
โอ้ยอยากได้มากเลยกันเนี่ย
<laughs> ไปครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่า ฝนตก อีกตามเคย นะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเราจะไปไหนกัน หรือเราจะทำอะไร หรือเราจะรีวิว อุปกรณ์อะไร เราก็จะ รีบเอามานำเสนอแล้วกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้กำลังปิดเทอมอยู่ เดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็จะอด รีวิวของใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้กินไอติมอยู่อะกินคนเดียวอร่อยเปล่าไม่แบ่งคนอื่นเลยอ่ะโอ้ย
ไม่เชื่อเองนะก็ถามเร็ว
โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ช่วยอะไรนะครับ กดไลค์ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กดกระดิ่งเพื่อให้ว่าคลิปต่างๆนะครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊าย อย่าลืมกดซับด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมา Khaoyai ด้วยนะ